สวัสดีจ้าเจ๊แด
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ง โอ้มื้อนี้มีโอกาสได้พ้อเจ๊แดงเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มื้อ 2-3มื้อไปนครพนมมาแม่นบ่เจ๊
อยากถาม อ๋อ
แม่นค่ะ
ไปนอนอยู่รีสอร์ทติ
ไป
ไปเอาเลขหรือไปจั่งใดจ้ะ
ญาติเสีย
อ๋อ
ก็เลยไปได้ไปนอนอยู่รีสอร์ท คือบ้านเพิ่นบ่มีหม้องนอน
ครับ
จ้า
ก็เลยได้ไปเช่าห้องนอน
อืม
วนอยู่หั้นจนตี 3บ่มีห้องเต็มเบิด จนสิได้กลับขอนแก่น
จ้า อื
ไปได้อยู่หม้องหนึ่ง
ม
เหลือห้องเดียวพอดี
เข้าตอนแรกเข้าไปแล้วบ่ถึงแม่นบ่
เข้าบ่ถึง
อืม
ก็เลยเข้าไปในเมือง
แม่น
เข้าไปในเมืองหาจั่งใดก็บ่ได้แม่นบ่เจ๊
แม่น
บัดนี้ก็เลยวนออกมาอีก
โอ
มาหม้อง้เก่าเพิ่นสิให้มาหม้องเก่า
มาหม้องเก่า
เพิ่นดึงดูดมาหม้องนี้เนาะ
แม่น
อืม
จ้า เป็นจั่งใดจ้ะเจ๊แดงเว้าให้ฟังแหน่จ้ะ
อั่น ก็ไปฮอดตี 3มันก็เพลียเนาะ มันก็นอน
จ้า
อั่น ครึ่งหลับครึ่งตื่นนี่ล่ะ มีเสียงกระซิบ
อืม
ซื้อเอาแหน่เด้อ 24เพิ่นว่า
อืม
นี่ล่ะสะดุ้งตื่นส่ำนี้ล่ะ
เป็นคืนวันเสาร์เนาะเช้าวันอาทิตย์
แม่น
เช้าวันอาทิตย์
เสียงกระซิบ
แม่น
เป็นเสียงผู้เฒ่าหรือเสียงจั่งใดจ๊ะ
วัยกลางคน
โอ
เป็นวัยกลางค้น
ได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียงก็สะดุ้งตื่นเลยว่าซื้อเอาแหน่เด้อ 24เพิ่นว่า
ได้ยินแต่เสียง เป็นผีอยู่รีสอร์ทบ่จ๊ะ
พอฮอด
มันน่าจะแม่น สิเป็นผีหรือเป็นภูมิ
อืม
เป็นภูมิก็บ่รู้เนาะ
นี่บ่รู้เดะ
โอ
แต่ว่าเสียง
้
ได้ยินแต่เสียงแหม
จ้ะ ผู้หญิงผู้ชายจ้ะ
เสียงผู้หญิง
เสียงผู้หญิงวัยกลางคน
แม่น
โอ้ งวดนี้เพิ่นสิมาให้โชคเดะเนาะ
แต่มันออกไปแล้วเดะ
กระซิบ24แต่ว่าก็มา
24
มีสิทธิ์มาได้เนาะค่ะ
ตอนเย็น
แม่น แต่ว่า
ตอนเย็นไปออกต่างประเทศ
มื้อนั้นไปออก เพื่อนบ้านเดะ
อ๋อ
ออก 2442ตอน สองทุ่มครึ่ง
จ้า
เพิ่นเข้า
แล้วกลางคืนก็มาอีก
อืม กลางคืนมาจั่งใด แบบใดจ้ะบัดนี้
อั่น ค่อนสิแกล้งคือกัน
จ้า
เพิ่นบ่ได้บอกให้ซื้อดอก เพิ่นมีแต่บอกว่า 62เด้อ เพิ่นว่า
โอ
อันนี้มื้อใหม่เนาะแม่นบ่เจ๊
้
เป็นมื้อใหม่
มื้อใหม่
เจ๊แดง
มื้อสิ
ปี
นี่สิ
มา
62
สัมผัสได้บ่จ้ะ สัมผัสไปมีเซนส์มีหยังจั่งซี้บ่
บางครั้งเป็นบางครั้ง
อ๋อ
บางครั้งก็จะมา
ก่อนหน้านั้นก็
ค่ะ
ไปเอาบุญเนาะ
แม่น
ไปเอาบุญไปใบไม้ตกลงใส่
อื ม
ใบไม้มันตกใส่ตานี่
รถเนาะ
จ้า
อืม
557ปะนะ
557
ออกเพื่อนบ้านอีกคือเก่า
โอ้
<laughs>
ออกตรงตรงเลยเนาะ
อืมออก 55
557
แต่ว่ารัฐบาลไทยงวดนี้นี่เอา24
2426
2426
24 26
เท่านี้ล่ะเลขกระซิบ
เอากับ ใหม่ล่าสุดที่ไปไอ้ปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมาเมื่อกี้เนี่ย
จ้า
พ้อตัวใดเจ๊
อยู่มือย่า
แม่นเจ๊ว่าเจ๊เจอตัวใด
อืม
97 <laughs> มือย่าเงยหน้าขึ้นเทอเลย
97ว่าซั่นว่า 97
ย่าปทุมมาบ่จ้ะ
อืม
แม่น
โอ้ เพิ่นขึ้นเลขให้เห็นจะๆเลยบ่จ้ะ
แม่น เพิ่นขึ้นให้เห็นเลย ชัดๆเลย
อยู่ฝ่ามือกลางฝ่ามือเลยบ่
9 แม่น แม่น อยู่อุ้งมือเพิ่นหม้องนี้ล่ะ
โอ้ ไปหม้องใดก็
อยู่วัดอิหยังเกาะ
สัมผัสได้เนาะ
วัด อะไรนะ ดอนดูเหรอ ดอนผู้ ดอนผู้
วัดดอนภูอุดร
วัดป่าดอนภู
วัดป่าดอนผู้
อยู่อุดรค่ะ
อื
ครับ ครับ
มาจากนครพนมแล้วเด้อพี่น้อง
ม
มื้อนี้มาอุดร <chuckles>
จ้า มาจากนครพนมนี่เพิ่นก็มากระซิบเลข
ค่ะ
24 กับ 6 กับ 26
2 6 2 แม่น
อื
สองตัวแค่นั้นน่ะ
ม
เดี๋ยวมาทางอุดร
กลับหัวลงเป็น29เนาะเจ๊เนาะ
ได้คือกัน
ก็ได้คือกันค่ะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน
เนาะจ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวมาทางอุดรมาวัด ดอนผู้เนาะ
ดอนภู
อื
ไปไหว้ย่าปู่กับย่าอยู่สระน้ำ
ม
เดี๋ยวจะเป็นคนมีเส้นจักหน่อยเดี๋ยวไป
แต่ว่าเพิ่นมากระซิบนี่คือบ่ฝัน เราบ่ได้ฝันแม่นบ่คะเจ๊
เหมือนฝันเดะ
อื
ครึ่งหลับครึ่งตื่น
ม
เหมือนมากระซิบแล้วก็ตื่นเลยแหม เหมือนได้ยินเสียงแล้วก็สะดุ้งตื่นเลย
อ๋อ
สิบ่แม่นฝันหรือจั่งใด บ่แม่นฝันดอกคิดว่า เพราะว่าได้ยินเสียงแล้วตื่นเลยแหม สะดุ้งเลย เหมือนมีคนมา ซื้อเอาแหน่เด้อ
ค่ะ
42 ว่าซั่นว่า 4224
ค่ะ บ่แน่เนาะภู
ซื้อเอาแหน่เด้อ
มิเจ้าที่อยู่หั้นอยู่รีสอร์ทเพิ่นอาจสิมาให้โชค
ครับ
เพราะว่าเพิ่นสิรู้ว่าเจ๊นี่สัมผัสได้เนาะค่ะ
แม่น ค่ะ
สัมผัสมี Sixth Sense มีสัมผัสที่หกจั่งซี้นะ เพราะว่าคันคนปกตินี่ก็สิบ่ได้ยินเดะ
แม่นค่ะ
จ้า
อันนี้ก็เป็นเรื่องกระซิบเนาะ สิแม่นกระซิบหรือก็สิเป็นฝันก็อยู่
จ้า โอ้เพิ่นมาซึมใส่หูบักคัก
ในสองขั้นตอน
เป็นเซนเลยครับ
เลยเนาะ
แม่น
อืม
น่าจะเป็นเซน
แล้วสามตัวได้ไหมคะ
ไม่ได้
บ่ได้เลยเนาะค่ะ
เพิ่นให้แค่นี้
<chuckles>
สามเพิ่นให้มาสองตัวสองคืน
<chuckles>
อื
คืนละตัว
ม
คืนละตัว
คืนละตัวเนาะแต่ว่าไอ้คันเราสิจับใส่กันก็น่าจะได้อยู่เดะ
ค่ะ จ้ะ จับใส่ตัวใดจ้ะบัดนี้
ว่า 246
246เนาะค่ะ 246
สามตัวเลย
29เนาะ ประมาณนี้ตัวนี้
246 249
ค่ะ
อืม
6กับ9ตัวเดียวกันเนาะค่ะเพื่อร้อยออกเนาะ
เพิ่นก็บอกแค่สามตัวเนาะ มีสอง
ครับ
มีสี่ มีหก เออ อาจจะแม่น
สามตัว
แต่ว่าเน้นสิเน้นให้ตัวใดจ้ะสองตัว เจ๊มักตัวใดแรง
24 24นี่มันออกไปแล้วเนาะ
24ออกไปแล้ว เหลือแต่26 บ่ทันได้ออก
แต่ว่าให
อื้
ติดไว้รัฐบาลไทยเนาะแต่ว่า 26ยังบ่มา
ม จ้ะรัฐบาลไทย
24 ออกแล้วเด้
26 ยังไม่มา
ก็สิมัก26เนี่ยที่บ่ทันได้ออก
น่าจะมา 26
จ้ะ บัดนี้ มื้อนี้วันอิหยัง
แต่ว่าเลขย่านี่อยากให้ไปเพื่อนบ้านเดะ
โอ้ ไปตำลาวก็ได้เนาะ
แม่น
จ้ะ
97
เอาผู้ใด อั่นเบิ่งคลิปนี้ก็ผู้ใดไป
แม่น
ไปทันเนาะ
ต่างประเทศบ่อย
ถ้าเพิ่นมามื้อแบบมื้อจะออกจั่งซี้มันจะแม่นมันจะแม่น
ค่ะ อื
คือมื้อนั้นก็เห็น557ก็มามื้อนั้นคืนนั้นเลย
ม จ้ะ
งวดนั้นไปเห็นอยู่ อั่น ที่เพิ่นบวงสรวง 007 มันก็ออก 07 ต่างประเทศ แต่มาออกนำก้นอีก
โอ
ครับ
007 มาออ้กนำก้นอีก
มื้อนั้นเจ๊แดงเห็น
จ้ะ
007 ก็เลยได้
แสดงว่า
70 เนาะ
ได้ 70 ของอั่นเพื่อนบ้าน
เซนส์สัมผัสเจ๊แดงโอ๊ยเว้าแล้วขนลุกเลยแหม
บัดนี้มาทางรัฐบาลไทยคิดว่าจะ
<laughs>
ค่ะ
บ่มาอีก
เลยบ่นำ
อ๋อ
ก็เลยบ่นำ ที่ไหนได้มาเต็มๆเลย
มาอีกเนาะ
มา
สาม
อื
อีกอันนี้ก็บ่แน่
ตัว
ม
มาเพื่อนบ้านแล้วเพิ่นอาจจะไปอีก
700เลยโอ้
จ้ะ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็
แต่ว่าลองเบิ่งมื้อเนี่ย วันนี้
ครับ
สองทุ่มครึ่ง 9779 ลองดู
ครับ
จ้ะ
ช่วงนี้เจ๊แดง
เอ้า มื้อนี้วันอิหยัง มื้อนี้วันอังคาร
มื้อนี้วันอังคาร
ตำลาวมื้ออื่น
บ่สิ
ตำลาวอื่น
อาจจะมาแบบว่า
รายวัน อาหารกลางวัน
แม่น
สองทุ่มครึ่ง
ซี้บ่
แม่น
มันจะมีไอ้ต่างประเทศไอ้ฝั่ง้ลาวเราอยู่อีกแบบหนึ่ง
โอ อ๋อจ้ะ
ครับผม
อันนี้ก็เอาไปแนวทางรัฐบาลไทยนำเนาะค่ะสำหรับ
ครับ
FC ที่เบิ่งคลิปนี้เนาะค่ะ เจ๊แดงเพิ่นสัมผัสได้
นี่คือแนวทางเส้นนะครับ
ค่ะ
เป็นเส้นของเจ๊แดงเด้อพี่น้องเด้อเบิ่ง
บ่ทันได้มีสูตร แต่ว่าสูตรก็สิมี
ครับยังไม่มีสูตร
บ่แม่นเลขสูตรเนาะค่ะ
อยู่หน่อยหนึ่งแม่นค่ะ อันนี้เป็นเลขกระซิบ
ครับ
เพิ่นคุมให้ไปรีสอร์ท
แม่น
คืนมากลับเข้ารีสอร์ทนี้คือเก่าแม่นบ่ค่ะ
แม่นถือว่าคุ้มซะไปถือว่า
ครับ เข้าตอนแรกไปบ่พ้อ
อืม
ไปฮอด
ไปบ่ฮอด
โอ
ครับ
้
แล้ววันนี้ไป
อันยกอีกจักคราวนะคะ
หาไสก็บ่ได้รีสอร์ทเต็มหมด
อื
ก็เลยได้กลับมาหม้องเก่า
ม โอ้ น่าเหลือเชื่อเนาะค่ะเนาะ
เหลือหนึ่งห้อง ห้องหนึ่ง
ห้องหนึ่งเหลือห้องเดียว
เหลือห้องหนึ่งพอดี
ห้อง
พร้อม
เลย
เดียวห้องสุดท้าย
ป๊าด เพิ่นจองไว้ให้แล้วเนาะ
แม่น
ค่ะ เป็นแนวทางเด้อ แคปไว้จดไว้นะคะ
ค่ะ
FC แนวทางเจ๊แดงมื้อนี้เนาะค่ะ มีโอกาสได้สัมภาษณ์เนาะค่ะ
ค่ะ
นะ แนวทางพอดี ได้ยินเจ๊ว่า ไปรีสอร์ทแล้วเพิ่นมากระซิบเลยอยากสัมภาษณ์เจ๊แดงซั้นแหล้ว
แม่น ค่ะสิแม่นกระซิบ
ค่ะ
ครับช่วงนี้มันจะมีเส้นจักหน่อย
อื
มักจัดขัดผ่านเนาะค่ะ
ม
อันนี้เป็น
ครับเป็นแค่แนวทางเนาะ
อยากเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะ
ค่ะเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณแนวทางของเจ๊แดงนะคะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นมาแต่ทางไกลเดะนี่
<laughs>
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
โดนๆมาเที่ย
อันนี้ก็เป็นแนวทางของเจ๊แดงนะคะ เข้าไปพักที่รีสอร์ทแล้วผีที่รีสอร์ทมากระซิบบอกเจ๊แดงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แคปไว้จดไว้นะคะ FC ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ ค่ะให้ FC ร่ำรวยทุกทุกท่านนะคะ คลิปนี้แอดจันจิราก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ